ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง
อันกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ไปเย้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 หน้าดำเฮ้ย
อ่ะทุกคนกินเต็มที่วันนี้มาดามจัดเต็มให้
โอ้โห นี่ขนาดจัดเต็มแล้วเนี่ย อาหารเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะส้มตำไก่ย่างแคบหมูแล้วก็มีถั่วอีกหนึ่งจาน
นี่ งานเลี้ยงปิดกล้องภาษาอะไรเนี่ย นี่สิยิ่งกว่าอะไรอีกเนี่ย นี่ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยแอบถ่ายคลิปแล้วเอาไปลงในเน็ตนะรับรอง <laughs> อายแทบแทบแผ่นดินเลยแหละนะ
ใช่
ดูสิดูอาหารแต่ละอย่างนี่มันปิดกล้องที่ไหนเนี่ยดู อาหารพื้นๆอย่างนี้เนี่ยนะนี่ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยนะแอบไปกระซิบ
เจ้าแสงล่า
คุณลินซี่เป็นอะไรไม่รู้นะคะพักนี้ดูแปลก
ๆคุณก็รู้ใครๆเขาก็ว่าคุณลินซี่เธอเล่นยาแถมยังเกลียดเจ้าอยู่ ก็เลยสร้างภาพหลอนขึ้นไง
อย่าไปเถียงนักวิทยาศาสตร์เลยค่ะ คนแบบนี้นะคะต่อให้ผีมาแหกอกต่อหน้าก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ
มาดามนะมาดามนึกว่าจะมีงานเลี้ยง farewell party เปรี้ยวๆ hip
น้อง
พ่อเลี้ยงสวัสดีค่ะ
ราเชนอยู่ไหม
อุ้ยพ่อเลี้ยงขาราเชนหายไปต้องหลายวันแล้วนะคะติดต่อไม่ได้เลยอะค่ะคิดว่าน่าจะกลับกรุงเทพไปแล้วอะค่ะ
อ้าว เป็นงั้นไป
มีอะไรเหรอครับพ่อเลี้ยง
เปล่าครับไม่มีอะไรหรอกครับ พอดีมีธุระสำคัญต้องรีบไปขอตัวกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยพ่อเลี้ยงคะเอาแค่หมูไปทานได้ไหมคะ
ทำไมคุณไม่กินอะไรเลยอะ
ฉันยังไม่หิวค่ะ ถ้าฉันจะบอกคุณว่า ฉันรู้สึกผูกพันกับที่นี่ คุณจะคิดว่ายังไง
บางที การที่เราใช้ชีวิตอยู่กับบางสถานที่เป็นเวลานานๆมันก็อาจจะทำให้เราเกิดความรู้สึกผูกพันกับที่แห่งนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ ยิ่งต้องจากไป ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกใจหายมากเท่านั้น เหมือนอย่างที่คุณเป็นตอนนี้ครับ
คุณก็รู้อยู่แก่ใจ ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น วันแต่งงาน ของฉันกับคุณ หลวงเทพกับดาราราย ฉันกับคุณ นั่งอยู่ตรงนี้
อะไรนะ
แล้วเสียงเพลงของเจ้าพี่ก็ดังแว่วมา เจ้าพี่เล่นซึ้งให้เราสองคน
เจ้าจำได้ใช่ไหม ดาราราย วันที่เจ้าแย่งชิงดวงใจของข้า
เจ้าพี่ ท่านชังข้ามิมีวันไถ่ถอนเลยหรือ
คุณดาว คุณพูดอะไรของคุณน่ะ เจ้านาง
พี่เทพ พี่จำได้ใช่ไหมเจ้า นี่เพลงของเรา
เจ้านาง ใช่ เพลงนี้ข้าเป็นคนแต่งให้เจ้านาง
ยามฝันไปเห็น
เจ้านาง
แต่ดาวกูหนกูแห่ง ที่ดาสดากลางเวหา มีรู้เลื่อนจับใจ พี่นี้คงสุขใจหากได้นาง มอบใจกาย
พี่เทพ
ค่ำคืนนี้คนดียิน
พี่คือดวงตะวัน
เสียงซึ้ง
เจ้านางคือจันทรา
ซึ่งเรากังวาน หมายค่า เฝ้าตามเฝ้าหา ใจเรียกร้องบอกฮักฝากใจ บอกคนงามแสนงามพี่มาลืมเลือน ดวงใจ
พี่เทพ พี่จำได้แล้วใช่ไหมเจ้า
ใช่ พี่จำได้แล้ว
ดาราราย เจ้าพ่ายแพ้ข้าแล้ว พี่เทพ จำความรักความหลัง ที่มีต่อข้าได้แล้ว
เจ้าพัก เจ้าพัก
แสงดาว เจ้าราย เพลงนี้ข้าเป็นคนแต่งให้เจ้า
พี่เทพ พี่พูดอะไร นี่เพลงของเรา
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เพลงของเรา
ได้อะไร มือเจ้าใช่ไหม
ฝีมือท่านต่างหากเจ้าพี่
เจ้า
เจ้านาง เจ้านางอย่า เจ้านาง อย่า
พี่เด็ก หลับไป
คุณตรี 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 ลินซี่
จับนางน้องสาวแพทย์สยามข้าไว้
นี่ปล่อยนะปล่อย ปล่อยนะ
เจ้า
ปล่อย
เจ้านาง
ปล่อย
เจ้านาง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าคิดว่าของวิเศษของเจ้า มีอำนาจล้นฟ้าสินะ งั้นจงดู พวกเจ้ามีของวิเศษอะไรมาต่อกรกับข้าอีก
เจ้าพี่
ข้าไม่นับเจ้าเป็นน้อง
แต่ข้ายังถือท่านเป็นพี่
มารยาสาไทยแบบนี้สินะ แย่งชิงพี่เทพของข้าไปได้
เจ้าพี่ ท่านเข้าใจผิดทั้งหมด เห็นกระอำ
หุบปาก กล้าดี มาเอ่ยชื่อท่านอาจารย์ของข้า
งั้นท่านก็จงจมอยู่กับความแค้นโง่ๆของท่านต่อไปเถอะ
นางดาอะไร
เจ้านางยอดล่า
หยุดสักทีเถิด
เจ้าเด็กเมื่อวานซืน เจ้าคงวางแผนไว้กับดารารายสินะ
เจ้านาง ท่านทุ่มเทพลังทำลายคดพญานก จนแทบไม่เหลือพลังใดๆไว้คุ้มตัวแล้ว
เจ้า
เจ้า เจ้า เจ้า เจ้า
เจ้าทำอะไรกับข้า ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย